โดน อุ้ยปลาน้อย ชะโดหรือช่อนอ่ะ ปลาช่อนน้อย โอ้ยจะหลุดแล้วจับมันไว้ก่อน เอ้ยหลุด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  เนี่ยครับ ช่อนกัดเริ่มเย็นแล้วเนี่ยเวลาของมัน เริ่มเย็นแล้วแอร์ไลน์ครับผม เดินปลาไปเก็บก่อน ได้ตัวหนึ่งก็ต้องวิ่งขึ้นบกทิ้ง <laughs> น้าเจ๋ง ปลามันเริ่มมีนะมันมีทั้งชะโดทั้งปลาช่อนนะครับ โอ้ยเลือก วันนี้ใส่บูทมานะโอเคหน่อย โอ้ปากโดนอะไรมาเนี่ย2 แต้มแล้วนะแอร์ไลน์2 แต้มแล้ว2 แต้มแล้ว อุ้ย ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้าแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผม2 แต้มแล้ว2 แต้มแล้ว ทำเกมหน่อยเนี่ยครับ ช่อนไซส์แบบพอได้อยู่นะครับเนี่ยครับฝากไว้ด้วยครับผมแอร์ไลน์ครับผม <laughs> สุดยอดมากครับตัวเล็กไปหน่อยเดี๋ยวหาตัวใหม่ อึ๊บ สุดยอดครับผม